สวัสดีครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเหยื่อดักหนูครับผม เป็นเหยื่อนะครับ สิใส่กับเหล็กครับผม มาเฮ็ดสูตรของผมเองครับ โฟม เห็นโฟมบ่ครับ เป็นโฟม <laughs> เวลาเฮาย่างไปนำท่งไฮ่ท่งนา เห็นบ่ว่าหนูมันไปกินครับผม โฟมนี่ครับผม หนูมันไปแทะไปกิน มันก็จะมีความหอมพิเศษของมันอยู่ในโตครับผม โฟม แต่ว่าเฮาสิเอาน้ำมันมาละลายมันครับผม มาเฮ็ดพร้อมๆ กันเลยครับ ก่อนอื่นเฮาก็ใส่โฟมลงไปก่อนครับ เอาเทน้ำมันลงไป หลายๆ ครับ สูตรขี้ไต้ผสมโฟมครับผม เป็นสูตรของผมเองครับผม ของนายพรานสันคนนี้แหละครับ ที่ว่าได้หนูใหญ่หนูหยังก็ตายดับเบิดละครับผม เนี่ยก็จะเฮาไปใส่หัวเชื้ออีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่เฮามาละลายก่อนครับ ละลายเฮาก็จะไปผสมกับขี้ไต้อีกเทื่อหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะพาเฮ็ด ตอนนี้ขั้นตอนแรกนี่ต้องละลายก่อน ถ้าอยากให้มันแข็งไวต้องเผาไฟครับผม เผาแล้วก็มาใส่กับขี้ไต้ครับผม ใส่ขี้ไต้ก็ได้ ผสมกับขี้ไต้แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดให้เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เราต้องละลายก่อนครับ ครับผม หลังจากเราละลายไปแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ก้อนใหญ่ๆ ครับผม ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ โฟมได้นี่ครับผม บ่แม่นหมากฝรั่งนะครับพี่น้อง <laughs> กินบ่ได้นะครับ อันนี้เด้อ อาจจะมาเป็นส่วนผสมกับ เอิ้นขี้ไต้นะครับ ภาคกลางครับผม แต่บ้านเฮาก็เป็นขี้คังก็ได้ครับผม น่าจะได้เยอะขี้คังครับผม มันก็สิแข็งเหนียวคือกัน ติดไฟได้คือกันครับ ขี้คังเนาะครับเนาะ บ้านนอกภาคอีสานเฮาครับผม ภาคกลางนี่เป็นขี้ไต้ก็เอิ้นขี้ไต้ครับ ขี้ไม้แหละครับผม ก็มาใส่ยางใส่หยังผสมกัน ก่อนเฮาจะตั้งไฟครับผม ก็จะมี ขี้ไต้ จะเห็นไหมครับผม เดี๋ยวจะตั้งกระทะ ตั้งไฟครับผม ขี้ไต้ครับผม นี่ส่วนผสมครับผม จะมีนมแนวครับนี่แหละครับอันนี้ใส่ซองหนึ่งครับผมนี่ ที่นี่นะครับ สูตรข้าวหมักครับผม เป็นน้ำ เขย่ากัน น้ำต้องรอลื่นครับผมแต่ว่ามีน้ำรอลื่นมันจะใหม่ครับผม มันจะควันแน่แหละครับ โอ้เปิดไปยังออกแล้วมัน ไม่ค่อยได้เปิดต้องปิดฝาไว้ครับผมว่าไม่ให้กินมันหายครับผมมันระเหยหนีเบิด แกกินนี่ก็หอมฟุ้งแล้วครับผม เหลือ เอาก็ใส่น้ำลงไปเลี่ยงเล็กน้อยครับ อย่าใส่หลายครับผม เอาไปเลี่ยง เลี่ยงเพราะเจาะเพราะมันเพราะบ่ให้มันใหม่ครับผมให้ อันนี้ห้องมันละลายครับ เฮ็ดนำกันเลยครับผมมีเครื่องไม้เครื่องมือครับผมเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ครับผม สูตรของไผของมันครับผม แล้วแต่ เพิ่นสิเฮ็ดนะครับเนาะเฮ็ดบ่คือกันดอกแต่ละคนครับบางคนคือเอาขี้ไต้อย่างเดียวก็ได้ครับผม ขี้ไต้เฮาใส่น้ำมันก็บ่ค่อยหอมครับผม มันก็แค่หอมขี้ไต้ซื่อหอมบ่โดน แต่ว่าส่วนของผมนี่หอมจนกลับพังหมดแล้วครับผมกลับพังกลับห้าง คนตายจากก็ยังอยู่ครับผม <laughs> เงียก็ยังอยู่ <laughs> เหนียวแข็ง แข็งดีเหนียวดี เงียมันสิบ่ค่อยเปลือง แค่หนูมาสะกิดเนี่ยมันก็ลั่นแล้วนะครับเนาะ ก็สิใส่อยู่ประมาณ2อันก็ได้ครับ2มัด มันก็อยู่ที่ว่า2มัดเท่ากับอันนี้ใส่ไปเครื่องขวดกับนมแมวนี่ใส่เครื่องขวดอันนี้ใส่ซองหนึ่ง ก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็หัวเชื้อไปหน่อยนึงครับผม สูตรข้าวหมักก็ได้สูตร หาย่างก็ได้ สูตรหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็สูตร2ก็ได้ครับผม แล้วแต่ FC ท่านมีนะครับเด้อ มีสูตรใดก็ใส่สูตรนั่นไปครับผมแค่รอเลี้ยงมันซื่อๆให้มันหอม หอมติดอยู่ใน เงี้ยเฮ้านี่แหละครับผม เอาไปตากแดดมันแห้ง ให้มันแห้งให้ดีก่อนนะครับจังไปใส่ แต่แห้งว่าดีมันก็สิเบิดไว้ <laughs> เพราะหนูมันจะแห่นกินจนเบิดได้มันหอมครับขนาดแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับเด้อ มันจะหอมแบบโอ้โห หนูนี่ติดอกติดใจมันละครับผม สิกินฮอด กับเล็กพุ่นแหล้ว มันแซ่บหลาย <laughs> นี่ส่วนผสมว่าขัวก่อนครับผม ขัวมันละลายก่อน เริ่มแห้งแล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้ยังไม่ละลายเลยครับผมก้อนโคโลอยู่ ก็สิกินเวลาแน่ล่ะครับผม เราต้องเฮ็ดมันแตกออกจากกันครับ ถ้ามันบ่ได้ มันบ่พอ เราก็ใส่น้ำหัวเชื้อลงไปอีก มันแห้งแล้วเห็นบ่ครับ แห้งแล้วเราก็ใส่นี่ละลงไปอีกสักก่อน ให้มันขั่วมันแห้งก่อน ไอ้พวกไอ้นี่ใส่ทีหลัง ใส่ลงไปอีก ถ้ามันแห้งอ่ะ ต้องให้พวกนี้ละลายเปื่อยหากันเลยครับ มันแตกออกจากก้อน เพราะว่ามันได้ที่มันนี่ควันได้บัดนี้ครับ ควันกุ๊บเลยล่ะครับผม ควันมันนี่ขึ้น ต้องให้ละลายมันแตกก่อน นี่แหละครับ สูตรหัวเชื้อ ไอ้สูตรเหยื่อดักหนู สูตรของผม กลางไอ้ อันนี้บ่เอาเด้อเนี่ย เอาออก <laughs> เอาแต่เนื้อมัน ทางภาคอีสานก็สิหายากอยู่นะครับ ไอ้แบบไอ้เขาเอิ้นขี้ไต้ ขี้ไต้นี่ เพราะบ้านนอกเขาก็สิมีพวกขี้คาง พวกไอ้นั่นล่ะ ขี้ซี่อย่ามาเฮ็ดเด้อ ขี้ซี่นะครับ <laughs> ขนตาขนหัวเจ้าสิบ่เหลือเด้อ อย่าเอามาเฮ็ดเด้อ แบบจั่งซี้มันสิไหม้ <laughs> เฮ็ดบ่ได้เด้อ ขี้ซี่เนี่ย บอกไว้ก่อนเด้อ <laughs> ขี้ซี่มันติดไฟง่าย อย่ามาเฮ็ด ไอ้ขี้คางก็ได้อยู่ ขี้คางขี้ไม้นะ แต่ว่าขี้ซี่อย่าเอามาเฮ็ด <laughs> ขน เส้นผมเจ้าอาจจะบ่เหลือ ถ้ามันได้ติดไฟขึ้นมาล่ะ <laughs> นี่ คั่ว คั่วให้มันแตก แตก ให้มันแตกก่อน อันนี้เราจั่ง พอมันแตกมันเละก่อนนะ เราจั่งสิใส่ทีหลัง แล้วก็สิใส่หัวเชื้อไปพร้อม ใส่หัวเชื้อลงไป ส่วนผสม ให้มันหอมโดดเด่น วิธีการเฮ็ดเหยื่อครับผม เฮ็ดเหยื่อใส่กับเหล็ก อันนี้มันต้องต้มฮ้อนๆ ถ้าบ่ฮ้อนมันบ่ติดกัน มันบ่แตก ถ้าพอมันเย็นแล้วมันก็เกาะเป็นก้อนคือเก่า ต้องเฮ็ดมันละลาย ให้มันเปื่อย บางคนมันก็ใส่จั่งซี้ล่ะ มันก็เอาไปเผาไฟเอาครับผม แต่ของผมบ่เผาไฟเด้อครับผม ผมสิฉีดหัวเชื้อใส่อีกเทื่อหนึ่งก็คือจบเลยครับผม จะบ่มีการเผาไฟ แค่นั้นก็เหลือเฟือแล้วครับผม ถ้ามีหนูก็บ่เหลือครับ เข้าเบิดครับ มันสิใช้เวลาเนี่ยครับผม เพราะว่ามันสิได้ที่ ปล่อยไปก่อนครับผม คั่วเริ่มได้ที่แล้วครับพี่น้อง เริ่มอันนี้แล้วครับ เริ่มเละ เริ่มละเอียดแล้วครับพี่น้อง มาใส่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ มาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปครับผม นมแมวครับผม ใส่ไปเลย สักครึ่งขวดก็น่าจะเพียงพอครับผม นี่ ครึ่งเดียวนะครับเด้อ นมแมวหนึ่งครึ่งขวดครับผม นี่ หนึ่งซอง หอมปานหยังครับพี่น้อง มันสิหอมติดคนครับผม สิบ่จืดบ่จางหายไปครับ สูตรของผมเองครับผม เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องไว้นำครับผม สรรหาเลาะทุ่งนาครับผม มักหาเลาะทุ่งเลาะท่าครับผม หาอยู่หากินครับ นี่ โฟมครับผม สูตรขี้ใต้ผสมโฟม โฟมผมวะ วาบลงไป สูตรนี้มีผู้ใดเฮ็ดบ่ครับผม <laughs> ผมเห็นหนูมันกินอยู่ในทุ่งนานะครับ ผมก็เลยเอามาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมนี่นะ ผมก็มาเฮ็ดเอามาใส่ กับหนูมันก็เข้าดีครับผม มันก็แข็งพร้อม เวลามันแห้งมันแข็งดีครับ แข็งติดกับ คนมันเข้ากัน โฟมอย่าไปใส่หลายคักครับ เพราะว่ามันแข็งซ่า มันก็จะเป็นยางยุ่ยๆ จักหน่อยครับผม โฟม เวลาเฮ็ดแล้วมันก็จะเป็นยางๆ เมือกๆ แต่เวลามันแห้งแล้วมันจะแข็งดีครับ ผสมกันกับไอ้ขี้ไต้เฮาแล้ว มันผสมมันเข้ากันดีๆ ครับผม คน คนให้มันเข้ากัน มันให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นไงครับพี่น้อง <laughs> เห็นยังยางเนี่ยครับ นี่ ยางเนี่ยคือเป็นโฟมครับ ถามว่าหนูก็กินได้คือเก่าล่ะครับ เพราะว่ามันบ่ได้มากินเหยื่อเฮาดอกหนูอ่ะ มันแค่มาสะกิดมันก็ตายแล้วครับหนู <laughs> มันยังบ่ได้กินซ้ำเหยื่อ <laughs> นี่ เริ่มได้ที่แล้วครับพี่น้อง นี่จะเป็นแบบนี้แหละครับผม สูตรขี้ใต้ผสมโฟม สูตรเด็ดเลย สูตรเด็ดเลย ผสมมันเข้ากันดีๆ แต่อยากให้แห้งไวก็เผาไฟเลย เอาใส่กับแล้วก็เฮาก็เผาไฟ มันสิแข็งไว แต่ตากแดดก็ โอ้ หลายอาทิตย์อยู่แล้วครับ กว่ามันสิแห้งได้ที่อ่ะ แห้งแข็งแบบมันแข็งเลยแหละครับ แข็งปังเลยล่ะ มันจะเป็นใยๆ คือยังใยแมงมุมนี่ครับผม นี่ เห็นไหมครับ คือยังใยแมงมุมนี่แหละ สูตรเด็ดของผมเอง นี่เป็นไงครับ <laughs> หอมปานหยังล่ะครับผม แล้วมันแห้งแล้ว หาไปดักนั่งเทียเนี่ย ตะเว็นมันละตกดินนี่ติดแล้วครับพี่น้อง นี่หนูนี่ แล้วหนูมันอยาก มันกินมันหอมครับ ผมไปดักนี่ ดักติดนำก้นเลยล่ะครับ ผมได้มาเรื่อยอยู่ ดักปุ๊บนี่แทบจะกินคามือแหละครับพี่น้องเอ้ย หาบ่โม้เด้ เพิ่นว่า อันนี้เว้าเรื่องจริงเด้นี่ครับผม เรื่องจริง นี่ได้ครับผม โอ้ หอมขนาดครับพี่น้อง หอม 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 แซ่บ เป็นตาแซ่บบ่ นี่ นี่หยังวะเนี่ย ใส่บ่ได้ คนมันเข้ากัน ได้ที่ครับผม เวลามาใส่มันสิใส่ยากเล็กน้อยครับผม เพราะว่าเตรียมอุปกรณ์มาใส่ จบเพียงเท่านี้แหละครับผม กันหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม สรรหาเลาะทุ่งนาครับผม <laughs> พบพ้อกันใหม่ครับ กันหน้าครับผม เดี๋ยวจะพาใส่กับดักครับผม คลิปมันยาวเกินไปนะครับเนาะ อันนี้คือผสมเหยื่อใส่กับเหล็กครับผม คือจบแล้วครับผม จบหลักสูตรแล้วครับ